กรุงเทพมหานครเร่งฟื้นฟูต้นมะขามรอบสนามหลวงกว่า เจ็ดร้อย ต้น หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากดินที่กดทับแล้วก็การทิ้งน้ำเสีย รวมถึงเศษอาหาร พร้อมกับเตรียมปรับพื้นที่ท้องสนามหลวง จัดโซนเหนือให้เป็นจุดพักคอย โดยคาดว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์เรียบร้อยนะคะ ส่วนพื้นที่สร้างพระเมรุมาตรก็ต้องรอรายละเอียดจากทางกระทรวงวัฒนธรรมก่อนค่ะ นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจะมีการปรับพื้นที่โซนเหนือของท้องสนามหลวง โดยเทยางคอนกรีต และในวันที่ หก และ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ จะเริ่มนำเต็นท์ลงเพื่อให้เป็นที่พักคอยของประชาชน ก่อนที่จะเดินไปยังถนนหน้าประตูวิเศษชัยศรี โดยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ จะปรับพื้นที่ได้เสร็จทั้งหมด ส่วนพื้นที่ที่จะจัดทำพระเมรุมาตรต้องรอรายละเอียดจากทางกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งมีแผนกรอบระยะเวลาและรายละเอียดหลายอย่างที่จะต้องพิจารณาทั้งความเหมาะสมและสภาพพื้นที่ โดยกระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียด ส่วนการขยายเวลาให้ประชาชนเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพนั้น นายสุวพันธ์กล่าวว่า เวลาเปิดและเวลาปิดจะยืดหยุ่นตามจำนวนของประชาชนที่เดินทางมา เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากที่สุด และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่สุดด้วย ด้านนางสาวตรีดาว อภัยวงศ์โฆษกของกรุงเทพมหานคร พร้อมนายประสานพิทักษ์วรรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร ได้ตรวจเยี่ยมการปรับพื้นที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ และการดูแลต้นมะขามที่บริเวณท้องสนามหลวงกว่า เจ็ดร้อย ต้น ที่ได้รับผลกระทบจากดินที่กดทับ การทิ้งน้ำเสียและเศษอาหาร ทำให้ต้นมะขามมีใบหงิกและเป็นสีเหลือง เบื้องต้นได้แก้ปัญหาด้วยการเจาะหน้าดิน เพื่อสอดท่อ พี วี ซี ลงไปที่โคนลำต้นมะขามเพิ่มอากาศให้รากของต้นมะขาม และหากท่อ พี วี ซี ดังกล่าวมีน้ำขัง สำนักสิ่งแวดล้อมจะดูดน้ำออก โดยคาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้งหมดภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ